อ้าวยัง แต่สะดุ้ง
มานบ่เรามานบ่จีนกบ่
เจ้าได้อยู่หัน
คืนไหม
กัน
เมื่อคืนไหม
เมื่อคืนนี้ได้บ่
เออแมลงวันได้ได
ฮะเป็นหมู่เป็นหมู่ฮะ
กาบ่แม่นปันหมูแบบแบบ แบบดุนๆบาดไปบาดเจอกับสิมีปันหมูแบบดุนๆบาดไปบาดเจอกับสิมี
โอ้
อ๋อแมลงจะมาอยู่
ฮะ
แมลงจะมาอยู่
มาเลย
โอ้แมลงลงไว้เส บ่ให้เราเฮ็ดห่านลงอีกต่ำอีกคือ
อืม
เออก็ยืนมองบ่มีห่านนั่นน่ะได
พี่เลย เบิ่งกล่องสะดุ้งเฮาบ่ได้สูบบ่ได้ยาว สั่นสะดุ้งเฮา
มันลึกเนาะ
อืมมันมันมันบ่ได้ยาว มันยาวให้ไอ้หยักละนุ่นเหม็นตั้งอันอดเปิง
อืม
นี่เอ็ด ก็โวอดบ่ฮอบอีกจาม
โอ้ปลาขนาดโดดขนาดเลย พอได้แจวอยู่ค่ะพอได้แจวอยู่ค่ะ ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันป้าปลา เต้นปัวปะปัวปะปัวปะพี่น้อง ในปากกาค่ะ ใช่ ทันบ่ เกือบบ่ทันค่ะตะกี้เนี่ย มานมาน ถุงกาแฟกับบังปลา ถุงกาแฟก็ใส่ในกระเตาะในเด้อถุงกาแฟหัน บ่เห็นหัดปลา กัดกินก่อนยายกาแฟหันยาย โอ้ตายโลดค่ะเมากาแฟ แม่เพียวอยู่ในกล้องแม่เพียวส่องดูมีปลาตัวนึง
ยายแกก็อยากจะลง
ยายอารมณ์เสยเลย เขาว่าเขาเบิ่งในโทรศัพท์เอามันคือมีปลาเล่าคืออารมณ์ปลา อย่างนอบัดนี้นอ
เมากาแฟ
<laughs> เมากาแฟบ่ แล้วเมื่อยเกี่ยวเข่าเมื่อวาน อี ผู้พระเจ้าบระมาขึ้นว่าเด้อเลยไป
กันเลย
ตะเปียงนั่นนะ
เหียงได้เลย เหียงได้เลย
มานอยู่ค่ะมานอยู่ค่ะได้อยู่
โอนอะไรแต่บ่ผมมาพันก็โอนละห้าร้อยก็ได้
เรามานเด้อยายนี่เด้อฮะเต้นดองดองอยู่ค่ะ เราเฮ็ดแล้วเราเฮ็ดแล้ว ปลาคือห้องวีดวีดฮะ เราเฮ็ดแล้วเราเฮ็ดโอ้ ปลามักบอนค่ะวิดวิดอยู่ เจ้าก็บอกเลยอย่าดื้อนะอะไร คือเป็นแนวห้าน
ตุ้มปนเรียกท่อช่วยกว่าเด้อ เบบปมา เรียกท่อถือ บนนี้ก็เครียดตรงละ บานะ อีนี่ก็
ห่านตำพุ่นคือขอบปลาวะยายนี่วะ ตกแล้วเบ้อ
ที่หนึ่ง
เออจะขอบปลา
ก็สะดุ้งจะไม่บ่แตกเลย
แมนอุ้ยตกแล้วค่ะ
สะดุ้งบ่แตก นี่มันจะว่าเขาจะเรียนเรียนหยับที่เป็น
เห็ดยาวๆเลย โอ้ยเห็ดมาลำไอ้เวทีคักขนาดเนาะ เห็ดเมื่อใด
นี่ไป
เอ้าเจ้าเนี่ยแหละเห็ด
นี่สิเฮ็ดอะไร
ตอกยาวไปเลยแหละเนาะ
มันได้เฮ็ดตอนนี้คือเขาเหยียบเอง
เออเออ ก็ตอกใส่หันแล้ว โอ้ พอได้อยู่ค่ะบาทละโตสองโต หินนี่มันโอ้ยในบืดปัน ปันอาชีปันเจประปาอยากเนาะ
เออ เลยบ้านเชียงเมืองก็ไปโอ้จะดีเลย
อืม
เออประกอบกระเทยแบบโอนที่มันเสียว
อืม
ตำมาหุ้งแม่ฮ้อนแม่แต่ โอนบ่สี่สิบบ่
โอนโอน อยากเงียบเนาะยายเนาะ สายๆตะเวนออกอยากเงียบๆค่ะ เป็นยังไงโอ้ได้อยู่เด้ ว่าเงียบก็บ่ได้เงียบเด้อได้อยู่ได้อยู่ มานอยู่ นางล้านเจ้าก็อยากอันนั้นแหละเนาะ อยากลุดแหละ เจ้ากินมันเป็นใส่หยังใส่หมูหัน
อืม
เจ้าเราบ่ได้อ่านเบิ่งมันเป็นไก่หยองหัน
แล้วท่านมันมันเพิ่มเพิ่มหมู
โอ้ ไก่หยอง
มันเป็นอย่างที่หมูดิ
เออเขาไก่เขาก็เฮ็ดกับหมูเนี่ยนะ กับไก่หยอง คำหนึ่งอิ่มเข่าแล้วป้อสองกาแฟพี่น้อง
มีแต่ของเราไม่ได้เป่าสี
เบิ่งค่ะ
บนเน็บไว้น้ำมันนี่ก็แต่นึก
เบิ่งซองกาแฟนี่ มากินอีกกาแฟอยู่อีกคาเฟ่ริมห้วยนะคะเนี่ย บรรยากาศดีดีค่ะ ชอบเบิ่งปลา ใส่แห้งใส่พลังนะคะเพราะว่าสะดุ้งมันใหญ่ค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งกว้าง พอได้แล้วจากนั้นเราก็เมื่อแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็ล่างสะดุ้งคือกันแล้วนี่ <laughs> ค่ะ กระปุกไต แม่ แม่เจ้าคือได้พอปิงแล้วยาย แม่วังหนึ่งเลยหนึ่ง ได้พอปิงเลย
เดียวกิน
ตัวเดียวก็คือเป็นโคโยตี้แท้ มันเป็นหมู่อยู่แต่เจ้าบ่ทันยายเอ้ยอืม อยากเจอได้รุ่นแบบเป็นสิบตัวหันเด้เนาะ อืม ใครอยากไอ้ ใครอยากหุ่นดีก็มายกยอสะดุ้งนะคะหน้าท้องแบนราบค่ะ
อันนี้ที่ต้องมันก็เศร้าเยอะอยู่เลย
ฮะ
เวลาลวงเรื่อง
โอ้โหดีใจหมดนึกว่าเป็นปลานิลปั้ว ปากกาโตปักใหญ่ค่ะ
ปากกันนี้
เออปานปลานิล ลูกปลานิลหนละ นี่ค่ะโตบักใหญ่ <laughs> มาเนี่ยแม่สักบาทเนี่ย ได้อยู่เนาะยาย
ปากกา
เออมื้ออื่นอย่าลืมไปพนทองเด้อ ลงทานเด้อ
มื้ออื่นมื้ออื่นสิเกี่ยวข้าว
เออจบซัน
บอกให้เจ้าเกี่ยวข้าวซอย
ว่าพาไปเบิ่งคน นาดเกี่ยวข้าวอยู่บัดนี้